วัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะ ยูสคาร์นะฮะวันนี้ก็อยู่กันที่เดิมเลยนะฮะเป็นวันที่ 2 เดือน 6 นะฮะก็เวลาประมาณ 9 โมงนะครับ วันนี้มีรถตู้นะฮะปลดระวางจากหน่วยงาน กรมตำรวจแห่งชาตินะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ด้านหน้าผมนี่เลยนะครับเป็นเจ้าตัว TOYOTA COMMUTER นะครับ 3.0 D4D นะครับ เกียร์แมนนวลปี 2017 นั่นเองนะฮะได้เป็นสีบรอนซ์อันนี้คือสภาพเพิ่งเข้ามาไม่ได้ปรับไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะฮะลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้นะครับเบาะ4แถวนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็นเจ้าตัว Commuter 3.0 D4D นะครับเกียร์แมนนวลปี 2017 ราคาขายเพียง 815,000 บาทเท่านั้นนะครับ 815,000 บาทสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ 15,000นะครับ 14,000 15,000ประมาณนี้นะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Commuter คันนี้ รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดของเจ้าตัว Commuter นี้ทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับ ซอกอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวคันนี้นะครับเป็นโฉมกันดั้มแล้วนะฮะโฉมตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นหน้ายาวนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะ D4D VN Turbo นะครับหรือว่าตัวเครื่องเดียวกับตัว Vigo Fortuner นะฮะตัวเครื่องรหัส 1KD นั่นเองนะฮะไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน แบบนี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าทรงกันดั้มนะฮะแบบ2ชั้นแบบนี้เลยนะครับเป็นกระจังหน้าสีโครเมียม ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับนะตัวรถ เดิมๆเลยนะเนื่องจากเป็นรถปลดระวางนะลูกค้านะคมสันต่างๆเดิมๆเลย กระจกพับปรับไฟฟ้า รวมถึงกระจกด้านหน้าก็โตโยต้าเหมือนกันนะฮะคันนี้จะได้เป็น ยางนะฮะยี่ห้อ Firestone นะครับผมเป็นยางปี 2020 สัปดาห์ที่ 36 นะครับนะไซส์ยางก็จะเป็น 205 70 R15 เป็นล้อกระทะนะ ช่วงลงช่วงล่างเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับ นะมาดูรอบๆตัวรถก่อนนะฮะ ในส่วนตัวรถนะครับตอนนี้นะฮะรถเป็นสีบรอนซ์นะ ก็ริ้วรอยก็แทบไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ในส่วนตัวรายละเอียดตัวรถเดิมๆนะฮะ ไฟท้ายนะฮะใสๆเดิมๆเลยนี่เลย นะครับนะโลโก้ต่างๆอยู่ครบตัวนี้ยังไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับกระจกด้านหลังไร้ฝ้าแล้วนะฮะไร้ฝ้าแล้วนะฮะ นี่เลย นะใครสนใจหรือว่ากำลังมองหาสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับมะ ยูสคาร์หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยไปดูภายในกันหน่อย ในส่วนภายในนะเบาะจะได้เป็นเบาะเดิมนะสีแถวนะครับเป็นเบาะสีแถวเหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้ไปวิ่งงานนะ วิ่งโรงงานเงี้ยเขาจะใช้เบาะสีแถวแบบนี้นะครับเบาะแถวที่4เนี่ยสามารถพับได้ตอบโจทย์เลยนะฮะไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะฮะตะเข็บเบสอาร์ตเดิมๆนะลูกค้าตะเข็บเบสอาร์ตเดิมๆเลย น็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะฮะ สวยๆนะครับแอร์ก็คือได้เดิมนะได้เดิมหมดเลยนะ จะเอาไปส่งนักเรียนหรือว่าจะเอาไปแบบ วิ่งโรงงานตอบโจทย์มากนะครับเบาะจะเป็นเบาะ3แถวนะครับนั่งได้ประมาณ 13-14 คนนะฮะ นี่นะครับผมไปดูด้านหน้ากันเดี๋ยวไปดูด้านข้างก่อน นะครับรายละเอียดตัวรถนะปูพื้นมาให้เรียบร้อย น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับ มาดู ด้านในกันหน่อย ในส่วนตัวภายในนะครับเบาะคือเบาะได้เดิมเลยนะครับเป็นเบาะผ้าเดิมๆ แบบนี้เดี๋ยวเราซักให้นะฮะซักให้รถเพิ่งเข้ามานะฮะลูกค้ายังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตรงกลางนะครับ นะตะเข็บเป็นอาร์ตตัวรถเดิมๆนะเดิมๆเลย นะนี่นะฮะสวยๆเดิมๆรางอะไรต่างๆเดิมๆเลยนะฮะ นี่นะครับผม ด้านหน้าก็ เครื่องเสียงไม่มีนะฮะอันนี้ได้เดิมมากนะฮะได้เดิมมากเลยนะครับ นี่พวงมาลัยแอร์แบ็กคู่หน้าเกียร์ manual 5 speed นะครับแอร์ manual นะสวยๆ นะครับ ก็ใครที่ดูอยู่ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยมาดูรถ ได้นะฮะอันนี้คือเดี๋ยวไปปรับสภาพให้นะครับสำหรับเจ้าตัว Commuter คันนี้นะครับเราขายเพียง 815,000 บาทเท่านั้นนะครับใครมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ